ลองนึกภาพว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา ทุกสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับชีวิตของคุณจะหายไป ยกเว้นสิ่งเดียวคือความสามารถในการเลือกที่จะโฟกัส ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนอื่น เพียงแต่ความสามารถในการตัดสินใจ คุณจะทำอย่างไรกับมัน ความจริงก็คือ แม้คุณจะไม่รู้ตัว มันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ทุกวันคุณปลูกเมล็ดพันธุ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเติบโต ไม่ว่าจะเป็นผลไม้รสหวานหรือวัชพืช ความชัดเจนก็เหมือนแสงที่ส่องผ่านหมอก เผยให้เห็นเส้นทางที่เคยดูสับสน และเต็มไปด้วยทางแยก หากปราศจากมันแต่ละวันจะกลายเป็นเกมทายใจ และพลังงานของคุณจะสูญเปล่าไปกับงานที่ไม่มีน้ำหนักที่แท้จริงในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ ฉันเคยใช้ชีวิตแบบนั้น วิ่งจากภารกิจหนึ่งไปอีกภารกิจหนึ่ง รู้สึกว่าทำมาก แต่ลึกๆแล้วก้าวหน้าไปได้น้อยมาก มันเหมือนกับการพายเรืออย่างหนักในเรือที่ไม่มีหางเสือ คุณเหนื่อย แต่คุณไม่ไปไหน เมื่อในที่สุดฉันก็หยุดถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าสำคัญ ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครัวคาดหวัง แต่สิ่งที่นำความรู้สึกที่แท้จริงของเป้าหมายมาให้ฉัน ฉันก็ตระหนักว่าส่วนใหญ่ของสิ่งที่ฉันทำทุกวันเป็นเพียงเสียงรบกวน เป็นเรื่องน่ากลัวที่จะยอมรับสิ่งนั้นกับตัวเอง แต่มันก็เป็นอิสระ ความชัดเจนเริ่มต้นด้วยความซื่อสัตย์ที่โหดร้าย ที่เรียกร้องให้มองเข้าไปในชีวิตของคุณและพูดว่า นี่คือความฝันของฉันจริง ๆ หรือเป็นเพียงสิ่งที่ฉันยอมรับเพื่อไม่ให้คนอื่นผิดหวัง เมื่อคำตอบนั้นปรากฏขึ้น การตัดสินใจที่เคยดูเหมือนเป็นภาระกลับกลายเป็นเรื่องง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ คุณหยุดรู้สึกดึงดูดใจจากความแวววาวชั่วคราวทั้งหมดที่ปรากฏขึ้น เพราะคุณรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการไปที่ไหน มันเหมือนกับการเปลี่ยนแผนที่ที่พร่ามัวด้วย จี พี เอส ที่ให้ทุกโค้งอย่างแม่นยำ และผลที่ตามมาตามธรรมชาติก็คือ คุณเริ่มพูดว่าไม่มากขึ้น ไม่ใช่เพราะความเห็นแก่ตัว แต่เพราะคุณเข้าใจว่าใช่ที่วางผิดแต่ละครั้ง คือการก้าวออกจากเส้นทางของคุณ หลายคนไม่ตระหนักว่าความวิตกกังวลที่พวกเขารู้สึกไม่ได้มาจากปริมาณงานที่พวกเขามี แต่มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขากำลังวิ่งไปในทิศทางที่ผิด สมองมนุษย์เกลียดความคลุมเครือ เมื่อมันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน มันจะสร้างสภาวะตื่นตัวอย่างต่อเนื่อง สูดพลังงานและสมาธิของคุณ แต่เมื่อคุณรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร แม้แต่ความยากลำบากก็มีความหมายอื่น อุปสรรคหยุดเป็นเหตุผลที่หยุดและกลายเป็นการทดสอบ เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเต็มใจที่จะพิชิตสิ่งที่คุณต้องการ ฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่ฉันยอมรับข้อเสนอความร่วมมือ เพียงเพราะมันดูเหมือนว่า โอกาสที่ดีเกินกว่าจะปฏิเสธ บนกระดาษทุกอย่างดูสดใส การติดต่อที่สำคัญ โอกาสในการทำกำไรอย่างรวดเร็ว สถานะ แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนก็ตระหนักว่า ฉันกำลังลงทุนเวลาและพลังงานในสิ่งที่แท้จริงแล้ว ไม่สำคัญสำหรับฉัน งานในสิ่งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่แท้จริงของฉันเลย และในเวลานั้นเองที่ฉันเข้าใจว่า การขาดความชัดเจนทำให้เกิดราคาที่เงียบงัน มันขโมยปีของชีวิตคุณ และคุณจะสังเกตเห็นก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว หลังจากนั้นฉันเริ่มทบทวนเป้าหมายของฉันทุกๆ หก เดือน โดยถามตัวเองว่า สิ่งนี้ยังสำคัญสำหรับฉันอยู่ไหม หรือเป็นเพียงสิ่งที่อยู่ที่นี่เพียงเพราะความเคยชิน การปฏิบัติที่เรียบง่ายนี้ช่วยฉันจากการเดินไปตามเส้นทางที่ในที่สุดจะทำให้ฉันว่างเปล่า ความชัดเจนยังสร้างผลกระทบที่ทรงพลังต่อความสัมพันธ์ของคุณ เมื่อคุณรู้แน่ชัดว่าคุณเป็นใคร และต้องการอะไร คุณจะดึงดูดผู้คนและโอกาสที่สอดคล้องกับสิ่งนั้นโดยธรรมชาติ และขับไล่ทุกสิ่งที่เข้ากันไม่ได้กับวิสัยทัศน์ของคุณออกไป แทบไม่ต้องใช้ความพยายาม มันเหมือนกับการปรับความถี่ของวิทยุ ทันใดนั้นเสียงรบกวนก็หายไป และคุณเริ่มได้ยินเฉพาะเพลงที่ถูกต้องเท่านั้น แต่การจัดเรียงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันต้องใช้ระเบียบวินัย ต้องปิดเสียงภายนอกเพื่อฟังเสียงของตัวเอง บางทีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการป้องกันตัวเองจากการเปรียบเทียบ เพราะมันง่ายที่จะหลงทางเมื่อพยายามตามให้ทันจังหวะของคนอื่น ความชัดเจนเหนือสิ่งอื่นใดคือความกล้าหาญ ความกล้าที่จะใช้ชีวิตตามความจริงของคุณแม้ว่ามันจะไม่เป็นที่นิยม แม้ว่ามันจะดูเสี่ยง และความจริงก็คือ ชีวิตที่ปราศจากความชัดเจนไม่ได้เป็นกลาง มันอันตราย เพราะเมื่อคุณไม่ตัดสินใจว่าจะไปที่ไหน โลกจะตัดสินใจแทนคุณ และมันแทบจะไม่เลือกเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จของคุณ ดังนั้น ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันสามารถรับประกันได้ก็คือ การลงทุนเวลาในการค้นหาว่าคุณต้องการอะไร คือขั้นตอนที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถทำได้ นี่คือรากฐานของชัยชนะอื่น ๆ ทั้งหมด และเมื่อคุณมีมันแล้ว ไม่ว่าความท้าทายจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะรู้เสมอว่าคุณกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง จิตใจก็เหมือนเลนส์ที่ระบายสีทุกสิ่งที่คุณเห็น หากเลนส์นั้นสกปรกด้วยความกลัว ความสงสัย และคิดที่จำกัด แม้แต่โอกาสที่ชัดเจนที่สุดก็จะดูเหมือนเอื้อมไม่ถึง แต่หากเลนส์นั้นถูกขัดเกลาด้วยความมั่นใจ การมองในแง่บวกและความยืดหยุ่น คุณจะเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ในที่ที่คุณเคยเห็นแต่กำแพง ฉันได้เรียนรู้สิ่งนี้ด้วยวิธีที่ยากที่สุด เมื่อฉันยังคงพยายามตีพิมพ์ผลงานชิ้นแรกของฉัน ฉันได้รับการปฏิเสธมากมาย จนบางครั้ง ฉันพบว่าตัวเองเชื่อว่าบางทีคนเหล่านั้นอาจจะถูกต้อง บางทีฉันอาจไม่มีพรสวรรค์มากพอ และฉันก็ตระหนักว่าอันตรายที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การปฏิเสธเอง แต่เป็นวิธีที่ฉันปล่อยให้พวกเขาสร้างความเชื่อของฉันเกี่ยวกับตัวเอง จิตใจเมื่อถูกป้อนด้วยความคิดเชิงลบ จะสร้างกำแพงสูงจนคุณเริ่มเชื่อว่าพวกมันคือขอบเขตของโลกของคุณ แต่ว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามก็เป็นจริงเช่นกัน เมื่อคุณป้อนจิตใจของคุณด้วยภาพแห่งความสำเร็จ ความเป็นไปได้ และความมั่นคง คุณจะเริ่มสร้างความเชื่อที่เป็นตัวช่วยให้คุณไปในที่ที่คุณคิดไม่ถึงเลยว่าจะไปได้ ฉันไม่เคยคิดว่าฉันมีความสามารถที่จะเป็นนักเขียน เพราะฉันเคยคิดว่านักเขียนต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากกว่าฉันเป็นล้านล้านเท่า แต่เมื่อฉันเริ่มเปลี่ยนความคิดของฉันไปว่า ฉันเป็นนักเขียนที่ดีได้ ฉันก็เริ่มเห็นโอกาสในการใช้ทักษะการเขียนของฉันมากขึ้นตามไปด้วย สิ่งชัยชนะ ความก้าวหน้า บางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนไปในร่างกายของคุณทั้งหมด มันเหมือนกับการเปิดใช้งานพลังเงียบที่เริ่มทำงานเพื่อคุณ แม้ในวันที่ยากลำบากที่สุด ฉันเคยจินตนาการทุกเช้า ไม่ใช่แค่เป้าหมายที่ฉันบรรลุเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเส้นทางที่จะไปถึงพวกเขาด้วย การสนทนาที่ฉันจะมี การตัดสินใจที่ฉันจะต้องทำ ความรู้สึกปลอดภัยและความสำเร็จ เมื่อเวลาผ่านไป ฉันตระหนักว่าฉันกำลังฝึกจิตใจให้ตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ แม้ว่าจะมีบางอย่างผิดพลาดก็ตาม นิสัยนี้ควบคู่ไปกับการฝึกตั้งคำถามกับความคิดของตัวเอง ช่วยฉันจากการตกอยู่ในวังวนของการทำลายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันค้นพบคือ ความคิดก็เหมือนกล้ามเนื้อ ถ้าคุณไม่ฝึกมัน มันจะอ่อนแอและปรับตัว ดังนั้นฉันจึงเริ่มเปิดเผยตัวเองต่อสถานการณ์ที่ไม่สบายใจโดยเจตนา การพูดต่อหน้าผู้ชม การปกป้องความคิดในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร การยอมรับความท้าทายที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินไปสำหรับฉัน ในตอนแรก ความกลัวเกือบจะเป็นอัมพาต แต่ทุกครั้งที่ฉันข้ามอุปสรรคนั้น บางสิ่งในตัวฉันก็แข็งแกร่งขึ้น มันเหมือนกับว่าจิตใจของฉันเริ่มเข้าใจว่ามันสามารถไว้วางใจให้ฉันจัดการกับทุกสิ่งได้ ความมั่นใจภายในนี้คือหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครๆก็มีได้ เพราะเมื่อคุณพัฒนามันแล้ว ไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากคุณได้ และมีอีกประเด็นหนึ่งที่น้อยคนนักที่จะพิจารณา สภาพแวดล้อมหล่อหลอมจิตใจมากพอๆกับความคิดที่คุณปลูกฝัง ฉันใช้เวลาหลายปี รายล้อมด้วยผู้คนที่บ่นมากกว่าลงมือทำ โดยไม่รู้ตัว ฉันเริ่มดูดซับรูปแบบนั้น ก็ต่อเมื่อฉันเริ่มแสวงหาการอยู่ร่วมกับบุคคลที่มุ่งมั่น อยากรู้อยากเห็น และสร้างแรงบันดาลใจ จิตใจของฉันเองก็เริ่มขยายตัว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดหวังการเก็บเกี่ยวที่ดีสุขภาพเมื่อปลูกในดินที่ไม่ดี ในทำนองเดียวกัน เป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาสภาพจิตใจที่เจริญรุ่งเรืองในสภาพแวดล้อมของความเป็นลบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีแบบฝึกหัดที่เรียบง่าย แต่เปลี่ยนแปลงที่ฉันนำมาใช้ และแนะนำให้ทุกคนที่ต้องการเสริมสร้างจิตใจ การฝึกความกตัญญูในชีวิตประจำวัน ในตอนแรกมันอาจดูเหมือนเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือแม้กระทั่งไร้เดียงสา แต่เมื่อคุณฝึกจิตใจให้ค้นหาทุกวันอย่างน้อย สาม เหตุผลที่แท้จริงในการขอบคุณ มันก็จะเริ่มโฟกัสไปที่สิ่งที่ใช้ได้ แทนที่จะหลงทางในสิ่งที่ขาดหายไป การเปลี่ยนโฟกัสนี้เปลี่ยนวิธีที่คุณเผชิญกับปัญหาโดยสิ้นเชิง จิตใจที่กตัญญูจะสงบกว่า สร้างสรรค์กว่า และเต็มใจที่จะลงมือทำมากขึ้น ในที่สุด ฉันก็ได้เรียนรู้ว่า ความแข็งแกร่งทางจิตใจที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงการล้ม แต่มาจากการรู้วิธีลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและดีขึ้นในแต่ละครั้ง คุณไม่สามารถควบคุมทุกสถานการณ์ได้ แต่คุณสามารถควบคุมวิธีที่คุณตีความและตอบสนองต่อพวกมันได้
การตีความนี้คือสิ่งที่กำหนดว่าคุณสามารถไปได้ไกลแค่ไหน ดังนั้นหากมีการฝึกฝนที่คุณไม่สามารถละเลยได้ นั่นคือการฝึกฝนจิตใจของคุณเอง เพราะในท้ายที่สุดมันไม่ใช่ขนาดของอุปสรรคที่กำหนดชะตากรรมของคุณ แต่เป็นขนาดของความเต็มใจของคุณที่จะเผชิญหน้ากับมัน นิสัยก็เหมือนเส้นด้ายที่มองไม่เห็น เมื่อเวลาผ่านไปจะพันกันและสร้างเป็นเชือกที่แข็งแรงมาก จนในที่สุดก็นำทาง หรือกักขังชีวิตทั้งหมดของคุณ ในตอนแรกทุกการกระทำในชีวิตประจำวันดูเล็กเกินกว่าที่จะสร้างความแตกต่างได้ ข้ามวันอ่านหนังสือ ใช้จ่ายมากกว่าที่ควร เลื่อนการสนทนาที่สำคัญออกไป ทั้งหมดนี้ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย แต่การสะสมตัวของการเลือกเหล่านี้สร้างแปดรูปที่หล่อหลอมชะตากรรมของคุณอย่างเงียบๆ ฉันได้เรียนรู้สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จากการสังเกตคนอื่น แต่จากการใช้ชีวิตด้วยตัวเอง มีช่วงหนึ่งที่วันของฉันเริ่มเป็นไปตามสคริปต์อัตโนมัติ ตื่นสาย ตอบปัญหาเร่งด่วน ปล่อยสิ่งที่สำคัญไว้เมื่อมีเวลา และอย่างที่คุณจินตนาการได้ว่า เวลานั้นไม่มีวันมาถึง ในตอนท้ายของสองสามวัน ฉันตระหนักว่าฉันเหนื่อยมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์น้อยลง และห่างไกลจากเป้าหมายที่เคยดูชัดเจนมากขึ้น ในเวลานั้นเองที่ฉันเข้าใจว่าไม่ใช่การตัดสินใจครั้งใหญ่เป็นครั้งคราวที่สร้าง หรือทำลายชีวิต แต่เป็นการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน เมื่อฉันเริ่มเปลี่ยนทีละนิสัย ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ก่อนอื่น ฉันมุ่งมั่นที่จะตื่นแต่เช้ากว่าเดิมหนึ่งชั่วโมง แม้ว่าจะเป็นเพียงเพื่อให้มีความเงียบ และจัดระเบียบวันในใจเท่านั้น จากนั้นฉันก็เพิ่มนิสัยในการเขียนเป้าหมายของฉันในตอนเช้า เพื่อเป็นการเตือนความจำอย่างต่อเนื่องว่าฉันกำลังจะไปที่ไหน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ดูเหมือนเป็นการปฏิวัติในทันที แต่สร้างผลกระทบแบบโดมิโน ฉันเริ่มมีพลังงานมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และแม้แต่มีระเบียบวินัยมากขึ้นในด้านที่ฉันละเลย มีพละอำนาจในการสะสมนิสัย การปรับปรุงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ซึ่งแทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นในระยะสั้น จะทวีคูณขึ้นเกือบเป็นทวีคูณเมื่อเวลาผ่านไป มันเหมือนกับการวางอิฐเพิ่มในการสร้างบ้านทุกวัน ในตอนแรกดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญ แต่หลังจากนั้น สองสาม ปี คุณจะพบตัวเองอยู่ต่อหน้าป้อมปราการ สิ่งที่ตรงกันข้ามก็เป็นจริงเช่นกัน นิสัยไม่ดีดูเหมือนจะไม่คุกคามในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นอุปสรรคที่แทบจะผ่านไปไม่ได้ ฉันจำได้ว่าชายผู้เฉลียวฉลาดคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก ซึ่งมีศักยภาพมหาศาล แต่มีนิสัยในการเลื่อนงานใด ๆ ที่ต้องใช้ความพยายามทางจิตใจอย่างลึกซึ้ง ในตอนแรกเขายังสามารถให้ผลลัพธ์ที่ดีได้ แต่เมื่อรูปแบบแข็งตัว โอกาสก็เริ่มหายไป ในที่สุดเขาไม่ได้พ่ายแพ้เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะขาดความสม่ำเสมอ อีกประเด็นหนึ่งที่ฉันค้นพบคือ นิสัยมักจะเชื่อมโยงกันเสมอ
เปลี่ยนนิสัยเดียวสามารถดึงนิสัยอื่น ๆ ไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ตามธรรมชาติ เมื่อฉันเริ่มออกกำลังกายเป็นประจำ ฉันก็ตระหนักว่าอาหารของฉันดีขึ้น โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ผลผลิตของฉันเพิ่มขึ้น และแม้แต่ความเต็มใจที่จะพูดคุยกับคนอื่นก็เปลี่ยนไป มันเหมือนกับการจัดเรียงชิ้นส่วนโดมิโนชิ้นแรก และดูส่วนที่เหลือล้มลงตามลำดับที่ถูกต้อง และมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างนิสัยที่ดี แต่ยังเกี่ยวกับการปกป้องพื้นที่ที่พวกมันพัฒนาอีกด้วย หากคุณพยายามปลูกฝังระเบียบวินัยในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน คุณจะต่อสู้อย่างเสียเปรียบอยู่เสมอ ฉันเองต้องจัดระเบียบสำนักงานของฉันใหม่ ลดการหยุดชะงักให้เหลือน้อยที่สุด และแม้กระทั่งกำหนดเวลาที่ชัดเจนสำหรับการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เพียงเพื่อรักษาความสนใจ อุปสรรคเล็ก ๆ น้อย ๆ ต่อต้านนิสัยที่ไม่ดี อาจมีค่าเท่ากับการให้กำลังใจนิสัยที่ดี หากมีคำแนะนำอย่างหนึ่งที่ฉันสามารถให้คุณได้เกี่ยวกับนิสัย นี่คือ เริ่มต้นเล็ก ๆ แต่ไม่เคยหยุด เลือกนิสัยเดียวที่จะเปลี่ยน รักษามันไว้จนกว่ามันจะเป็นอัตโนมัติ จากนั้นเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป การปฏิบัตินี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนสิ่งที่คุณทำ แต่ยังกำหนดว่าคุณเป็นใคร และเมื่อคุณตระหนักแล้ว คุณจะใช้ชีวิตที่ดูเหมือนโชคดี ในสายตาของผู้ที่ไม่รู้ความลับ แต่ในความเป็นจริง มันเป็นผลมาจากอิฐแต่ละก้อนที่คุณตัดสินใจวางด้วยความอดทนและความตั้งใจ เป้าหมายคือ พลังเงียบที่ค้ำจุนความแข็งแกร่งของคุณ เมื่อทุกสิ่งดูเหมือนจะพังทลายลง มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเดินหน้าต่อไป แม้ว่าผลลัพธ์จะยังห่างไกล แม้ว่าไม่มีใครดูเหมือนจะเชื่อว่าคุณจะทำได้ ฉันเคยประสบกับช่วงเวลาที่ทุกสิ่งที่ฉันสร้างดูเหมือนจะคลี่คลายต่อหน้าต่อตาฉัน ครั้งหนึ่งก็คือเมื่อหลังจากทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเข้มข้นเป็นเวลาหลายเดือน ข้อผิดพลาดที่คนอื่นทำทำให้งานทั้งหมดล้มเหลว ความผิดหวังนั้นยิ่งใหญ่มาก ฉันสามารถยอมแพ้ต่อความเหนื่อยล้าและความโกรธได้ แต่ในขณะนั้นเอง สิ่งที่ลึกซึ้งกว่าก็พูดออกมาดังกว่า ความทรงจำที่ว่าภารกิจของฉันอยู่เหนือผลลัพธ์โดยตรงนั้น ฉันไม่ได้พยายามที่จะบรรลุเป้าหมาย ฉันมุ่งมั่นที่จะทำเหตุที่กำหนดตัวฉัน เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน การล้มไม่ได้ทำให้คุณเป็นอัมพาต มันเพียงแค่เปลี่ยนเส้นทางคุณ ความพ่ายแพ้หยุดเป็นจุดจบ และกลายเป็นบทหนึ่งของการเดินทาง ฉันคิดถึงคนอย่างเฮเลนเคเลอร์ ผู้ซึ่งแม้จะมองไม่เห็นและไม่ได้ยิน ก็พบเหตุผลที่แข็งแกร่งในการใช้ชีวิต จนในที่สุดเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อๆมา นี่คือข้อพิสูจน์ที่ว่าเมื่อทำไมใหญ่พอ อย่างไรจะหาทางเสมอ สิ่งที่ตรงกันข้ามก็เป็นจริงเช่นกัน ฉันได้พบกับผู้ชายและผู้หญิงที่มีพรสวรรค์พิเศษที่สูญเสียชีวิตไป เพราะพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะทำให้พวกเขายืนหยัดได้
ยัดอยู่ในเกมเมื่อสิ่งต่างๆ ยากลำบาก การขาดเป้าหมายเปลี่ยนอุปสรรคใด ๆ ให้เป็นกำแพงที่ผ่านไม่ได้ ความจริงก็คือ ในช่วงเวลาหนึ่ง เราทุกคนจะได้รับการทดสอบ จะมีวันที่แรงจูงใจหายไป คำชมหยุดลง และความก้าวหน้าดูเหมือนจะมองไม่เห็น ในวันเหล่านั้นเองที่เป้าหมายเปิดเผยตัวเองเป็นแหล่งพลังงานที่เชื่อถือได้เพียงแหล่งเดียว มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการปรบมือ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอนุมัติ และมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เอื้ออำนวย มันเป็นภายในอย่างรากลึกในสิ่งที่คุณเชื่ออย่างสุดใจ เมื่อฉันเริ่มเขียน มันไม่ได้เป็นเพราะฉันเชื่อว่าฉันจะโด่งดังหรือร่ำรวย แต่เป็นเพราะฉันรู้ว่าความคิดที่ฉันแบกรับอยู่นั้น สามารถจุดประกายแสงสว่างในชีวิตของใครบางคนได้ ความคิดนั้นค้ำจุนฉันในช่วงเวลาหลายปีที่ไม่มีใครรู้จักฉัน เมื่อประตูถูกปิด และเส้นทางดูแคบเกินไปที่จะผ่านเข้าไปได้ การใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมาย ยังหมายถึงการปรับเปลี่ยนไปตามเส้นทาง สิ่งที่ขับเคลื่อนคุณในวันนี้สามารถพัฒนาไปตามกาลเวลา และนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันเองก็ได้ปรับแต่งวิสัยทัศน์ของฉันนับครั้งไม่ถ้วน โดยถามตัวเองเสมอว่า การกระทำของฉันยังสอดคล้องกับสิ่งที่ทำให้ฉันลุกจากเตียง ในวันที่ยากที่สุดหรือไม่ การจัดอะไรเน้นนี้ต้องใช้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง เพราะชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนที่พยายามดึงเราออกจากสิ่งจำเป็น หลายคนใช้เวลาหลายปีในการไล่ตามเป้าหมายที่ลึกๆแล้ว ไม่มีความหมายอะไรสำหรับพวกเขา เพียงเพราะในบางจุด ใครบางคนบอกว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาควรแสวงหา และมีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เมื่อคุณใช้ชีวิตตามเป้าหมาย ของคุณทุกความสำเร็จไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน ก็นำมาซึ่งความพึงพอใจที่ไม่มีการอนุมัติจากภายนอกใด ๆ ที่สามารถเสนอได้ มันเหมือนกับว่าแต่ละก้าวมีน้ำหนัก และความหมายของมันเอง แม้แต่ช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาในแต่ละวัน ก็มีสีสันที่แตกต่างกัน เพราะคุณรู้ว่าคุณอยู่ที่ที่คุณควรจะอยู่ทำในสิ่งที่คุณควรจะทำ ในท้ายที่สุดนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง การใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เมื่อมองย้อนกลับไป และเมื่อเป้าหมายนำการเลือกแต่ละครั้ง ไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน หรือต้องเริ่มต้นใหม่กี่ครั้ง คุณก็จะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเสมอ ทุกสิ่งเริ่มต้นและจบลงด้วยการตัดสินใจของคุณ ที่จะควบคุมชีวิตของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้ง คุณทำผิดพลาดกี่ครั้ง หรือประตูปิดลงกี่บาน เมื่อคุณกำหนดจุดสนใจของคุณ ป้อนจิตใจของคุณ หล่อหลอมนิสัยของคุณ และใช้ชีวิตตามเป้าหมายของคุณ ไม่มีอุปสรรคใดที่จะหยุดความก้าวหน้าของคุณได้ และถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสำคัญแล้ว รอจนกว่าวิดีโอถัดไปจะปรากฏบนหน้าจอของคุณ ที่นั่นคุณจะได้ก้าวไปอีกขั้นในการพัฒนาของคุณ ขยายภูมิปัญญาของคุณให้กว้างขึ้น และกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณที่อยู่กับฉัน และฉันจะรอคุณอยู่ที่นั่น